ครับสำหรับไขความลับสู่ความร่ำรวยด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ย ก็เป็นเรื่องของเคล็ดมงคล
ครับ
วันนี้ว่าด้วยอะไรฮะ
รวยด้วยช้างครับ
รวยด้วยช้าง
ครับ
ทำไมฮะทำไม
ก็ช้างนี่เป็นสัตว์พิเศษนะครับ
ครับ
ที่มันสามารถใช้งวงเนี่ยดูดน้ำได้
อืม
แล้วก็พ่นน้ำ นะในขณะเดียวกันก็พ่นน้ำได้
ครับ
แต่ว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเน้นในเรื่องของการดูดน้ำ
อืม
เป็นสัตว์พิเศษที่สามารถใช้งวงเนี่ยลงไปดูดน้ำขึ้นมา
อืม
นะแล้วก็ถ่ายน้ำไปที่อื่นได้
อืม
เพราะฉะนั้นในคุณสมบัติ นี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยถือว่า น้ำเนี่ยคือเงิน
ครับ
เพราะนั้นแน่นอนที่สุดครับช้างเนี่ยย่อมมีความสามารถในการดูดเงิน
อืม
ครับ เพราะนั้นเราก็จะ
อืม
นำเอา รูป นะรูปช้าง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยรูปแกะรูปเหมือนเนี่ยฮะรูปหล่อเนี่ย
ครับ
ที่เป็นรูปช้างที่ยื่นงวง
อืม
ครับหันไปตามทิศทางที่ เป็นมงคลในแต่ละปีครับ
อ่าต้องเป็นช้างอะไรไหมฮะหมายถึง
คืองี้ฮะช้างเนี่ยปกติจะใช้เป็นช้างอะไรก็ได้จะเป็นช้างดินเผาช้างเซรามิก นะครับ
อืม
แต่ว่าในทางวิชาสำหรับคนที่เขา ใช้วิชาโดยตรงนะฮะ
ครับ
ช้างที่จะมีพลังมากที่สุดเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วต้องเป็นช้างที่ผ่านพิธี
อืม
นะครับแต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นความยากลำบากในการที่จะไป
อืม
หาของที่ผ่านพิธีนะฮะเพราะนั้นก็เอาเป็นว่า
ครับ
เมื่อใช้ได้ผลแล้วถ้าอยากจะเรียนเพิ่มเติมหรืออะไรก็ตามไปที่โรงเรียนก็ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมี
ครับ
ของที่ใช้สำหรับนักเรียนหรือคนที่เน้นเล่นฮวงจุ้ยกัน
อืม
ฮะอันนี้เป็นการเฉพาะสำหรับคนที่ เข้าถึงศาสตร์
อาจารย์พูดเหมือน เป็นเรื่องง่ายเลยเล่นฮวงจุ้ย
ครับไม่จริงๆมันไม่ยากถ้ามีความสนใจแล้วตามไปถึงที่เพราะทุกอย่างมันคือฮวงจุ้ยไปหมด
อืมอันนี้ด้วยความเคารพในแต่ละศาสตร์นะอย่างเช่นคนไทยก็ยังมีพูดถึงเล่นพระ
ครับ
ก็ดูว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
ครับ
เรื่องของเคล็ดมงคลก็จะคล้ายๆแบบนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็คล้ายๆแบบนั้นเพราะนั้นเนี่ยถึงได้ไม่มีเผยแพร่ออกไปที่อื่น
อือฮึ
จะมีอยู่เฉพาะก็เฉพาะในชั้นเรียนเท่านั้นเพราะเราไม่ได้มีไว้เพื่อจากการจำหน่าย
อืม
เรามีเอาไว้ใช้สำหรับประกอบการเรียนเท่านั้น
อือฮึ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นช้างที่ว่าเนี่ย ที่เป็นเอาเป็นว่าถ้าหากคุณผู้ชมที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกในการเดินทางเนี่ย เอาเป็นมีช้างก่อน
ครับใช่ครับมีช้าง
แต่ว่าเป็นรูปช้างเป็นสัญลักษณ์
หะที่ไม่มีงาอยู่ในลักษณะที่เสียบแทง
อ๋อต้องเป็นช้างที่ไม่มีงา
พุ่งตรงไปข้างหน้า หาช้างฮวงจุ้ยนี่ถ้าเป็นช้างที่ไม่มีงาได้เนี่ยจะดีหรือไม่ก็คือ
งาทิ่มลง
ไม่ หางาเนี่ยทิ่มลง
อ่าฮะ
ซึ่งไม่หันปลายงาเนี่ยไป ในลักษณะเล็งพุ่งแทงใคร
อืม
ครับอันนี้จะเป็นช้างที่เข้าในลักษณะในทางฮวงจุ้ย
อืม อ่า
แล้วก็ช้างที่จะมีพลังอยู่ในตัวเองเนี่ยนะครับจะเป็นช้างที่แกะจากพวกอัญมณีต่างๆนะฮะ
อืม
หรือไม่ก็จะเป็นช้างที่หล่อจากโลหะ7ชนิดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้เห็นจากจดหมายเหมือนกันบอกเอ้ยจะไปหาที่ไหน
อือฮึ
ก็อันนี้เป็นช้างในวิชาฮวงจุ้ย
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นช้างโดยทั่วไปนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีอยู่ตาม สถานที่ที่เขาฝึกวิชาฮวงจุ้ยกัน
อืม โดยสำคัญก็คือว่าต้องเป็นช้างที่ผ่านพิธี
การล้างพลัง
อืม
การล้างพลังและประจุพลังเพราะว่าวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยศาสตร์แห่งพลัง
อือฮึ อือฮึ
ครับเราไม่ได้เป็นวิชาว่าด้วยรูปลักษณ์เฉยๆแต่เราพูดกันถึงคลื่นของพลัง
อืม
เพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้เกิดอะไรก็ตามเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงพลังมันก็ต้องว่าด้วยพลังทั้งสิ้น
ครับ
วัสดุวัตถุนะเคล็ดที่เอามาเนี่ยจะต้องมีพลัง
อือฮึ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น โดยช้างที่ถูกต้องตามหลักวิชาฮวงจุ้ยจริงๆ ที่ดีที่สุดเลยเป็นช้างจาก
สัตตโลหะครับ
สัตตโลหะ
ครับเป็นโลหะนะฮะมองดูแล้วเนี่ยอาจจะคล้ายกับ ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นทองเหลือง
อือฮึ
ครับแต่จริงๆแล้วสัดส่วนของการผสมของโลหะนั้นจะแตกต่างกันเพราะเนื่องจากว่าโลหะทั้ง7ชนิดที่นำมาเนี่ยนะฮะบางทีก็เปลี่ยนนะฮะไม่ได้หมายถึงว่า7ชนิดตายตัวนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็น โลหะที่เป็นตัวแทนของ ดาวซึ่งในทางฮวงจุ้ยถือว่าดาวที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะมีอยู่ด้วยกัน9ดวง
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
แต่จะใช้เพียง7เท่านั้น
อือฮึ
ในการที่มาขึ้นรูป
อืม อือฮึ แล้วหล่อออกมาเป็น
รูป
ช้าง
ก็แล้วแต่อาจจะเป็นผีซิ่วผู้เก๋า
อ๋อ ก็คือสัตตโลหะนี่จะทำอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นสัตตโลหะเนี่ยเป็นวัสดุที่ดีที่สุดที่จะนำมาทำเคล็ดมงคลวัตถุมงคล
ใช่ครับ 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 ฮะคือเซฟ ไม่แพงนัก นะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อสมมุติว่าเป็น อัญมณี นะฮะอย่างเช่นที่เอามาทำเป็น เฟอร์นิเจอร์ห้อย เครื่องประดับห้อยตัวนะครับอันนั้นก็จะค่อนข้างมีราคาสูง
อือฮึ
แต่ก็จะต้องรู้แหล่ง
บางคน บางคนบอกว่าถ้าร้านทองก็จะมี
ก็ใช้ได้ครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าตัวขนาดอย่างเล็กๆอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
อือฮึ
อย่างน้อยที่สุดก็ต้องตัวใหญ่ขนาดประมาณ2กำปั้น
อือฮึ ซึ่งถ้าเป็นทองก็คงจะ
ก็ ไม่ไหวอีก
อือฮึอือฮึ
<laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องอยู่ที่วัตถุประสงค์แต่ถ้าเป็นสำหรับคนที่เขา มุ่งมั่นในวิชาแล้วก็เห็นผลมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่เท่ากัน เพราะว่ามันใช้ได้ตลอดไป
เห็น
เป็นแต่เพียงว่าเปลี่ยนตำแหน่ง แห่งที่เท่านั้นเองในปีนี้อยู่นี่ในปีนั้นอยู่นั่น
อือฮึ
ก็หมุนเวียนไปเพื่อให้ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพที่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่มีถดถอย
อือฮึ
ครับ